หกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปึ๊บแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองลงสามสี่ห้าหกฮึบเจ็ดฮึบแปด ฟังสันทนา เขาเต้นได้อันนี้อันนี้จบแล้วหนึ่ง
หยุด
หนึ่งศูนย์
อันนี้เขาเคยเต้นมาแล้วปีหนึ่งอันนี้เขาไม่เคยเต้น
กระซางอันนี้สองคนลุ่มหนึ่งเด้
เขามาใหม่ไง
สองคนลุ่มหนึ่งเด้
เอาล่าสุดโคตรเถียงกันแล้ว
หนึ่งศูนย์มา
โคตรเถียงกันแล้วโคตรอ่ะ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮึบเจ็ดฮึบแปดบ้าหนึ่งสองขึ้นสามขึ้นสี่ห้าแตะหกเจ็ดแปด
ได้อยู่
อ่าเกือบตาย
เจ้ารอบนี้เจ้า
เออได้อยู่นะคะ
น่ารักอ่ะ
ห้า
ได้อยู่นะคะ
ห้า
อย่า
ห้า
จำท่าได้อยู่แต่ว่า
ยังก่อน อ่ะขอไปกว่านี้อาจารย์ อ่าแต่ซ่าไอ้ภาพกูเต็มหมด
มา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 
ห้า
เอาเลยเอาเลยเอาไปเอาใหม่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 
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม ห้าหก
โอ้ย
หกเนี้
เจ็ดแปด
เมื่อว่าไปแล้ว
ตายหมด
พอได้อยู่
แต้มหนึ่งเข้าแล้ววันนี้
มันบอดี้คิดแม้มันไปแม้
ขายหน้าขายตาห้า
เอาไปเอามามา
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามลงสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองขึ้นสามขึ้นสี่ตบห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง ของค้ากันตีที่ไหน
พี่นี่มันอันนี้ที่ติดบทเรียนเรียนเรียนดีกว่า
อย่าบอกว่า แต่แต่นี่ก็สลวนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาคนอีก
อยู่แถวหน้าแต่ก็ยังอีก
อีเจมมันเต้นฟังไหนนั่น ไอ้เต้นฝั่งไหน อ่ามา มา
เอามาใส่กันเลย
อ่าสองสองเด้อแบบนี้อืมแบบนี้ อย่ามาอีกเปียกอย่ามาอีก
เออยังไม่เห็นกันเลย
เออมาห้าระวังฟาดเสา ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งเอาเฮ้ยไปยืนแนบเขาได้ยังไงอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
บอกเปียกยืนนี่อย่างอยู่อ่ะคือทำไมยืนก็ไม่ก่อนอ่ะ
เออ ตั้งให้ยังหนู
ตั้งสติอยู่ครับ
ห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามลงสี่ขึ้นห้าหกฮึบเจ็ดฮึบแปดบาทหนึ่งสองขึ้นสามขึ้นสี่ห้าตกหกเจ็ดตกแปด ขึ้นเอาขึ้นตัวก้อนฉัน
บอลักไก่นี่นั่นลักไก่ลักไก่
เออขึ้นตัวก้อนฉัน
ลักไก่
นี่
โอ
ตัว้ก้อนฉัน
ย
เขาอยากกินต้มไก่
โอ้ย
เลยรักไก่
อ่าเอาใหม่อ่ะเปลี่ยนกันอันนี้กับลูกอะไรอันนี้กับโอมเปลี่ยนกันเปลี่ยนฝั่งกัน
ลักไก่
เออเอารูปมาดิมาสู้ยืนสู้ยืนมั่วกันสู้เป็นยังไงเอามาดิ
เอา
สองคนยังหลง
ห้า
มาโอจัดไปโอ
เอาดิมาดิสู้ยืนมั่วกันเป็นแล้วห้าห้าหกเจ็ด แปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ มาเร็วมีสติต้องดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่น
ใช่
เต้นปกนะอ่าไป เออ เออ
ฮึบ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 
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้
เออ
เดี๋ยวท่านี่แล้วเขาต้อง
สุดเต้นคู่เดียวกันวะนี่
ว่า
ท่านี่คือ
ปัดคือบะมี่ลูก
ขา
เออเออ
ปัดหัวนมนี่
เต็มขึ้นน้ำหวานเถอะ
อยาวาน ผีบัดดีฉัน
ท่าเดียวกันดิ
อย่าว่าผีบัดดีฉัน
เอาเต้นใส่เพลงเต้นใส่เพลงเลย
อ่า อุ้ยเพลงมันจะโดนไหมพี่เบา
ไม่โดนไม่โดนเพลงนี้ไม่โดน
ปาดคือเร็วเท่บอมันบอได้เด้อนี่ของเฮาน่ะ บอได้เด้อนี่
เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
อ่าห้า
อะไรแล้ว
ห้าห้าหก
ไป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 
แปดหนึ่งสองสาม
ตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่ฮู้ว่าคือคักแท้นออาย
ห้าหก บอมันบอได้กับเพลงนี้มันออกเร็วปวด แอนมันเร็วปวด มันเป็นสเต็ปเขา
บ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว
มามาหันมาข้างนี้
บ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว
ห้า ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอมก็เป็นฟังเดียวกับฉัน หนูลูกสิมากอบเขาก็ได้เด้
ผมหลง
ห้า
<laughs>
หลงเนี่ย
ห้ามันต้องแบบนี้แล้วมันต้องสอบแบบนี้อย่าไปยืนน้ำกันมันสิหลอกกันห้า
อีเจหยุดไม่ต้องยิ้มมึงอ่ะ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามลงสี่ห้าหกฮึบเจ็ดฮึบแปดวาดหนึ่งสองขึ้นสามขึ้นสี่ตบห้าหกเจ็ดแปด
สู่เขาไอ้เปียกสู่เขา เปียกมันเก่งเด้อปีนี้มันเต้น
อ่ะทีละคน
ดีเด้อ
ทีละคนไอเปียกก่อน เอา อ่ะทีละคนนะห้าห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามลงสี่ห้าหกขึ้นเจ็ดขึ้นแปดวาดหนึ่งสองขึ้นสามขึ้นสี่ห้าตบหกเจ็ดตบแปด
เอาเอาเริ่มเริ่มเริ่ม สาม ห้า ห้าหก สามสี่ ห้าหกเจ็ดหกแปด สุดแล้วครับผม
ลบไทย
สุดแล้วท่านน่ะโจกตากันอยู่คนละคนละเฮึบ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 
เออ อันนี้ได้หาคะแนน ไปค่ะ มารถไทยมา
ห้าเต็มสิบ ก่อนจุดไป
เต็มสิบ
ห้าเต็มสิบหรอ
ห้าเต็มสิบอีก
ครับ เอาเดียวนะ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอา
เฮึบเฮึบ
ขาดิ
ขาไม่นั่ง
ขาดิขาดิ
ห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยว
เอา
ขาวลงไปเลย หนึ่งสอง
ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง แล้วการ
เอาเร็ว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 
เร็วๆดิ
เออ
ครั้งสุดท้ายห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง เอาผ่านค่ะเอาครบแล้วมายังก่อนซื้อยังก่อนอ่ะบีมอ่ะบีมมา
โอ้ยบ่ได้เลยอ่ะ ได้
เออเฮ็ดใจก็ได้เอาห้าหกเดี๋ยวเดี๋ยวโอมมาฟังนี่สัน ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
อันนี้คือ เต้นกินพื้นที่นะ
ห้าหกเจ็ดแปดวาดหนึ่งสองแทงสามแทงสี่ลงห้าหกเจ็ดเอ
เอ้
อ
เอ
ได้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 
อ ไปไปแก้เร็ว
อ่ามาแก่มือค่ะ ตายแล้ว ขายหน้าขายตาปะเนี่ย
ๆมามาโอมา
ห้า ห้า อีโอมันเป็นตะรุ่น
อ่าโอมา
บัวบอกทุกคนเบิงเนี่ยตอนทุกคนเบิงเป็นแนวใหม่เหรอดิห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เออ
ไปเรื่อยสี่เออไปห้าหกฮึบเจ็ดฮึบแปดหนึ่งสองแทง เอามาแทงอะไรบ้างครับเอาเหรอแทงใต้เหรอ อ่าแทงใต้ขึ้นแทงขึ้นหูก็ต้องหันหันตรง บอแทงขางก็คือ เหมือนเราทำอันเนี้ยเหมือนเราทำอันเนี้ย เออแต่ว่าแค่เหยียดข้างเดียวเออไป สามและสี่ข้างตีไป ตีไปตีห้าหกเจ็ดแปดเออเออ
เอาเอา เอา
พร้อมแล้วเอาไม่แล้วพร้อมไหม
พูดมาดิ พูด
ตอนนี้พร้อมแล้ว
อ่าว่าเขามาพร้อมแล้วแล้ว
ไป
แก้มือสองรอบแล้วนะ เจเจลูกบ้านเธอ โอเค
ซ้อม
ห้า
แดนชายสาวน้อยครับผม
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองนั่น
โอ้ยมันไปไม่ได้
แล้วสิแฟนสิไปบ่ได้เจ้าของเต้นอยู่ผู้เดียวไหม เออห้าหกฮึบเจ็ดฮึบแปดวาดหนึ่งวาดทั้งนั้นบอแมน วาดวาดมั่งสิ บอมันวาดมั่งสิ เอาเพิ่มหันค่ะ ก็วาดมันเป็นหนังสือบอเท่ากับวาดมากแล้วก็หันตรง
เจ็ดแปด
เออสามสี่ห้าบอแมนบอแมนเอาเอาลงมานะนอก
มาแล้วครับพี่น้องครับ เพลงมาแล้วครับ